กระทิงชิคาโกยุคทองของเขาก็คือยุค เก้าสิบ ฮะจัดไป หก แชมป์ใน แปด ปีคราวส์ก็สัมภาษณ์ประมาณว่าผู้เล่นดีอย่างเดียวไม่พอคุณต้องมีผู้บริหารที่ดีด้วย ซึ่งจอร์แดนก็ซัดกลับว่าผมไม่เคยเห็นพวกผู้บริหารต้องลงมาเล่นเลย พี่น้องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอีโก้ทั้งคู่ฮะการเป็นแชมป์ของชิคาโก้จึงโดนขโมยซีนด้วยความขัดแย้งของผู้บริหารและผู้เล่นคนสำคัญนะ
General Manager Jerry Krause.
นักพากย์ของทีมชิคาโก้นี่พูดกลางรายการเลยฮะว่านี่คือแฟนที่เถื่อนมันน่าอายที่เมืองชิคาโก้มีแฟนแบบนี้ผมเคยพูดแล้วนะฮะว่าการดูกีฬาที่ดีเนี่ยไม่ควรมีคำหยาบไม่ควรไปด่าด้วยคำหยาบถ้าเกิดเราชอบใครปรบมือแล้วก็เชียร์กันดังๆแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบใครเต็มที่ก็แค่โห่หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าบูแต่มาวันนี้ความคิดนี้ตกยุคล้าสมัยแล้วเพราะการโห่ก็ยังถือว่าหยาบคายมากๆยิ่งถ้าเกิดคุณไปทำกับผู้หญิงที่สามีเพิ่งตายตอนนี้โดนด่ากระจายมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมของตำนานไม่ใช่ของหรอกทีมที่ตำนานเคยเล่น MiCHAEL Jordan และกระทิง Chicago Bulls ในงานรำลึกสดุดีตำนานที่ร่วมกันสร้างกระทิงชิคาโก้ในช่วงเกือบ หกสิบ ปีที่ผ่านมานะครับพี่น้องยุคทองของเขาก็คือยุค เก้าสิบ ฮะจัดไป หก แชมป์ใน แปด ปีก็คือ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม แล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด ฮะสองปีตรงกลางที่ไม่ได้เนี่ยก็คือยุคที่ MiCHAEL Jordan ตำนานเบอร์ ยี่สิบสาม ได้ลี้ภัยไปเล่นกีฬาเบสบอลนะฮะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงมี สาม ความเชื่อว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นข่าวที่ออกมาก็คือหนึ่งเนี่ยจอร์แดนเสียใจมากที่คุณพ่อเนี่ยโดนฆ่านะครับเสียชีวิตคารถก็เลยอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตอนเป็นเด็กเคยเล่นเบสบอลใช่ไหมฟังดูเป็นเรื่องราวที่เซนซิทีฟดีแต่ถ้าเกิดคนที่ดูกีฬาลึกๆเนี่ยจะได้ยินอีกสองข่าวลือนะฮะก็คือข่าวลือที่สองงอนสื่อครับที่ชอบเสนอข่าวแง่ลบก็เลยอยากจะออกวงการชั่วคราวเป็นการให้บทเรียนว่าอย่าขยี้ซูเปอร์สตาร์จนเกินงาม สาม เนื่องจากช่วงนั้น MiCHAEL Jordan มีข่าวว่าติดพนันมากนะฮะก็เลยโดนลีกบีบให้ออกจากวงการชั่วคราวเพราะถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยหนึ่ง ลีกจะดูว่าอ่าคุณเนี่ยลงโทษนักกีฬาของคุณกับสองเนี่ยอ่ะไปแป๊บหนึ่งแล้วเวลากลับมาก็จะได้กระแสอีก พี่น้องในยุคนั้นเนี่ยผู้บริหารคนสำคัญที่สร้างทีมชิคาโกบูลส์ขึ้นมาก็คือผู้จัดการทั่วไปชื่อว่าเจอร์รี่คราวส์ คราวส์เป็นคนจ้างโค้ชที่ชื่อว่าฟิลแจ็กสันเป็นคนดึงสกอตตี้พิพเพนเป็นคนดึงฮอริสแกรนต์มาผนึกกำลังกับจอร์แดนแล้วก็คว้า สาม แชมป์ภาคแรกนะฮะ หลังจากนั้นก็เป็นภาค สอง ดึงโทนี่คูโคชมาจากโครเอเชีย ดึงคุณหัวสีเดนิสรอดแมนแล้วก็จัดไปอีก สาม แชมป์แต่ด้วยความที่จอร์แดนเนี่ยเป็นนักบาสที่คนรู้จักมากที่สุดในโลกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพอใจเขาเขาอยากจะมีส่วนร่วมว่าใครเข้าใครออกจากทีมไปถูกไหมดังนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนซี้หรือว่าคนที่เขาสนิทโดนปล่อยตัวออกจากทีมไป หรือว่าถูกนำไปเทรด หรือแลกกับผู้เล่นคนอื่นเนี่ย จอร์แดนก็จะให้สัมภาษณ์ อย่างไม่ค่อยพอใจ ดังนั้นจอร์แดนกับคราวส์จึง clash กันจึงชนกันตลอดเวลาเหมือนกับคลื่นใต้น้ำครับ ถ้าพูดอะไรไม่เข้าหูสักนิดเนี่ยก็เป็นเรื่อง คือเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยเป็นคนต้องการ attention เป็นคนต้องการได้รับความสนใจ ซึ่งคราวส์ก็รู้สึกว่าจอร์แดนเนี่ยได้เยอะจนเกินงาม คราวส์ก็สัมภาษณ์ประมาณว่าผู้เล่นดีอย่างเดียวไม่พอคุณต้องมีผู้บริหารที่ดีด้วย ซึ่งจอร์แดนก็ซัดกลับว่าผมไม่เคยเห็นพวกผู้บริหารต้องลงมาเล่นเลย แล้วจอร์แดนนี่บูลลี่เลยนะฮะ บูลลี่ general manager บูลลี่ผู้บริหารว่า เอ๊ะ คงเล่นไม่ได้มึง เพราะว่าเตี้ยเกิน อ้วนเกิน และในฤดูกาลสุดท้ายทั้งคู่เปิดหน้าชกกัน โอ้โห เละเทะมากฮะ คราวส์ก็เหมือนกับทนมานานแล้วที่จริงๆเนี่ยเขาใหญ่สุด แต่ต้องมา ทนโดนผู้เล่น มาบูลลี่เขาในที่สาธารณะ คราวส์ก็เลยประกาศว่าต่อให้ได้แชมป์ต่อให้ชนะทุกเกม ปีหน้าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผ่าตัดทีมแน่นอน ซึ่งจอร์แดนก็ชกใต้เข็มขัดตลอดครับบูลลี่คราวส์ซึ่งจริงๆคราวส์นี่เป็นตัวแทนของเจ้าของทีมเลยนะ แล้วก็เป็นการล้อแบบสมัยนี้ทำไม่ได้แน่นอน ล้อเรื่องของรูปร่าง ล้อเรื่องของส่วนสูง ออกสื่อในที่สาธารณะฮะ เคยมีภาพออกมาเนี่ยจอร์แดนไปถามคราวส์ว่า เฮ้ย ก่อนแข่งไปซ้อมด้วยกันไหม ซึ่งคราวส์ก็ดีใจนึกว่าจอร์แดนให้เกียรติ พอคราวส์ตอบว่าไปสิ จอร์แดนก็สวนกลับว่า แป้นมันน่าจะสูงไปสำหรับคุณนะ เอาแป้นเด็กมาดีไหมอ้าวอ้าวแล้วนั่นกินอะไรอ่ะ เป็นยาที่ทำให้คุณอ้วนเหรอ เป็นยาที่ทำให้คุณเตี้ยป่ะ <laughs> แล้วพูดต่อหน้าสื่อพูดต่อหน้าผู้เล่นฮะ ซึ่งถ้าไม่ได้เป็นจอร์แดนเนี่ย โดนปล่อยออกจากทีมโดนขายทิ้งแน่นอน แต่เนื่องจากเป็นหนึ่งในนักบาสที่ทรงอิทธิพลที่สุดจอร์แดนก็เลยใช้อภิสิทธิ์ตรงนี้ ล่อคราวส์เละตุ้มเป๊ะเลยฮะ ซึ่งคราวส์เองก็ยอมกัดฟันทนมาตลอดเพราะรู้ฮะว่าต่อให้ตัวเองเนี่ยจะใหญ่กว่าแต่ชื่อเสียงและ influence ของจอร์แดนนี่น่ากลัวมากนะฮะ ซึ่งคนที่รู้ไม่ลึกแฟนกีฬาทั่วๆไปจะไม่ชอบคราวส์เลย เพราะว่าอยากจะเห็นจอร์แดน พิพเพน รอดแมน และก็ฟิลแจ็กสันเนี่ยเล่นกันไปนานๆ แต่คราวส์มองแบบนักบริหารว่าทุกคนอายุเพิ่มค่าเหนื่อยก็แพง หากลากต่อไปเนี่ยมันจะฉาบฉวยมันจะไร้ความยั่งยืน ดังนั้นหลังจากได้ หก แชมป์จะต้องมีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ ซึ่งตามทฤษฎีเนี่ยถูกนะฮะ เพราะว่านักบริหารผู้จัดการที่ดีเนี่ยต้องสร้างทีมที่อายุน้อยที่สุด ค่าจ้างน้อยที่สุด โดยมีปัญหาในทีมมีหัวโจกน้อยที่สุด ซึ่งตอนนั้นชิคาโกมีครบทุกปัญหานี่เลยฮะ แต่ปัญหาเดียวของคราวส์ก็คือหลังจากที่ได้แชมป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ย ห้า ปีหลังจากนั้นที่เขายังคงดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการทั่วไปเนี่ยนอกจากไม่ได้แชมป์แล้วผลงานไม่ค่อยดี คือแพ้มากกว่าชนะ แล้วก็ลากมาจนถึงวันนี้เนี่ย ยี่สิบหก ปีหลังจากยุคทอง กระทิงชิคาโก้ไม่ได้แชมป์อีกเลย อย่างไรก็ตามคราวส์ถูกเลือกให้เป็นผู้บริหารแห่งปีถึง สอง ครั้ง แล้วก็ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คราวส์ก็เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบเจ็ด แต่ความสำเร็จของเขาถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในช็อตเด็ด ชื่อของเขาถูกเสนอเข้าไปที่หอเกียรติยศบาสเกตบอลฮะแต่ สาม ปีต่อมาเนี่ย จอร์แดนไม่จบฮะ ให้สัมภาษณ์ผ่าน Documentary The Last Dance ซึ่งแสดงความเป็นตัวตนอย่างสุดชัดเจนฮะ โฟกัสเน้นที่ตัวเองไม่พูดถึงเพื่อนร่วมทีมเลย ได้เงินคนเดียวเพื่อนร่วมทีมไม่ได้สักบาท ขนาดเพื่อนที่ซี้ที่สุดของเขาสกอตตี้พิพเพนเนี่ยดูแล้วถึงขนาดเลิกคบกับจอร์แดนไปเลย เดี๋ยวตอนท้ายจะขึ้นลิงก์ให้ดู ซึ่งจอร์แดนได้พูดถึงคราวส์บวกกับเจ้าของทีมว่าหลังจากเราได้แชมป์ครั้งที่ หก มีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ น่าเสียดายที่คนที่เป็นแชมป์ไม่มีโอกาสได้มาป้องกัน ไม่งั้นเราคงได้แชมป์อีกหลายสมัย ก็บอกว่าอยากสร้างทีมใหม่ เป็นไงอะหลังจากไม่มีพวกเราเกือบ สามสิบ ปีแล้วไม่เห็นได้แชมป์เลย ภาษาชาวบ้านก็คือถ้าไม่มีคราวส์ชิคาโกจะดีกว่านี้ แต่คนที่รู้บาสจะทราบประวัติศาสตร์ครับว่าจอร์แดนเนี่ยมาชิคาโกก่อนคราวส์หนึ่งปีนะฮะ แล้วคนวงในก็จะบอกว่าเขาอะเก่งคนเดียวไม่พอ อยากเป็นแชมป์ต้องเป็นทีม ตอนนั้นจอร์แดนแบกทีมคนเดียวชูดกระจายแต่ไม่ได้แชมป์ แต่พอได้คราวส์เข้ามาช่วยบริหารคราวส์ก็จ้างโค้ชชุดใหม่เข้ามา ซึ่งโค้ชชุดนี้บอกว่าจอร์แดนจะต้องแชร์บอลจะต้องส่งบอลให้เพื่อนมากขึ้น ดึงผู้เล่นใหม่ๆ ไม่ใช่ที่จอร์แดนชอบ แต่ผู้เล่นที่ทีมรู้สึกว่าดีพอจะเป็นแชมป์ได้ และหลังจากนั้น หก ปีชิคาโกก็กลายเป็นทีมที่เก่งที่สุด และเป็นทีมที่ดีที่สุดแห่งยุคยุคหนึ่ง พี่น้องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอีโก้ทั้งคู่ฮะคราวส์ก็น้อยใจว่าเขาเนี่ยเป็นคนรวมทีมนี้เข้ามา ทำไมคนไปโฟกัสถึงแค่จอร์แดนคนเดียว ส่วนจอร์แดนเนี่ยชื่อเสียงเงินทองก็มหาศาลอยู่แล้ว แต่เขาก็อยากจะมีส่วนร่วม อยากจะเป็น head ของ head coach ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเกินหน้าที่ของเขา สุดท้ายการเป็นแชมป์ของชิคาโกจึงโดนขโมยซีนด้วยความขัดแย้งของผู้บริหารและผู้เล่นคนสำคัญนะแล้วไม่กี่วันต่อมามันแย่กว่าเดิมอีก ชิคาโกได้จัดงานรำลึกอดีตนะครับ แล้วจอร์แดนก็เลือกที่จะไม่มาฮะ ส่วนภรรยาของคราวส์เนี่ยเห็นค่าทีมมากกว่า มานะครับเป็นตัวแทนของคู่ชีวิตเพราะว่าคราวส์เสียชีวิตไปแล้ว แต่พอประกาศชื่อคราวส์เนี่ยสาวกของจอร์แดนเอาความสะใจเหนือเหตุผล อินกีฬาจนเกินงาม โหครับ
Bulls General Manager Jerry Krause.
คุณไปโห่คนตายที่ไม่ได้มา คุณไปโห่ผู้หญิงที่ไม่รู้เรื่อง คุณไปโห่ผู้หญิงที่เสียคู่ชีวิต ซึ่งคู่ชีวิตของเธอมีส่วนร่วม ในการสร้างตำนานกระทิงชิคาโกภาพที่ออกมาดูแย่มากฮะ ภาษากายของคุณเตลมาก็สื่อว่าคู่ชีวิตฉันทำประโยชน์เหมือนกันนะ เขาตายไปแล้ว จะโห่แบบนี้เพื่ออะไร ถ้ามองตื้นๆเนี่ย แฟนจำนวนไม่น้อยของชิคาโกไร้กาลเทศะ มองลึกๆ เราอาจจะบูชานักกีฬาจนหลายครั้งสิ่งที่เขาทำผิด แต่ด้วยความรักความชอบความเคยชิน เราแฟนๆอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือของความเกลียดชังโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอธิบายได้นะฮะว่าทำไมหลังๆมีข่าวจากวงในเยอะมากว่าจอร์แดนเนี่ยเป็นนักบาสที่ดีมาก แต่นอกจากบาสแล้วเขาไม่มีอะไรดีเลย คนที่รู้ไม่ลึกคงจะดีใจถ้าจอร์แดนอยากเป็นเพื่อนของคุณ แต่ชื่อเสียงของจอร์แดนในวงการนักกีฬานี่ ตอนที่ไทเกอร์วูดส์รุ่งขึ้นมาเนี่ย แล้ว MiCHAEL Jordan ต้องการจะมารู้จักกับไทเกอร์เนี่ย แม่ของไทเกอร์เนี่ยเตือนไทเกอร์เลยว่าอยู่ให้ห่างจากนักบาสคนนี้มากที่สุด เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นเสือผู้หญิงนิสัยไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสปอร์ต ซึ่งหลังจากที่ไทเกอร์ไปคบกับจอร์แดนก็เริ่มเข้าสู่วงการพนันแสงสีและผู้หญิง พี่น้องช็อตโหที่น่าอายที่ชิคาโก้เนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่ให้ค่ากับคำว่าซูเปอร์สตาร์มากเกินไป นั่นคือเหตุผลที่ว่าคนที่รู้ประวัติศาสตร์มากๆ คนที่รู้จักบาสอย่างลึกซึ้ง เชื่อว่าไอดอลควรเป็นคนที่เก่งไม่พอ ต้องนิสัยดีไม่บูลลี่ แล้วคนเหล่านี้จะไม่ค่อยอินกับรองเท้า Air Jordan และที่สำคัญที่สุดฮะ เรามักจะมีระบบพรรคแล้วก็พวก ถ้าเกิดเป็นพวกเดียวกันทำเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่กล้าออกมาพูดอันนี้ไม่จริงนะฮะสังคมที่ดีถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดผิดต่อให้ทุกคนทำก็คือผิดถูกต่อให้มีแค่คนเดียวทำก็ถือว่าถูกซึ่งทุกคนก็อยากจะรู้จริงๆครับว่า นักพากย์อดีตผู้เล่นของชิคาโกบูลส์เมื่อเห็นปฏิกิริยาของแฟนๆที่ไปโห่ไปโห่ผู้หญิงที่เพิ่งเสียสามีไปและสามีจริงๆถ้ามองแบบแฟร์ๆไม่ไปแคร์เรื่องซูเปอร์สตาร์ก็ถือว่าเป็นคนที่ทำประโยชน์คนเหล่านี้จะกล้าออกมาพูดความจริงจะกล้าออกมายืนเคียงข้างความถูกต้องหรือไม่แชมป์จัดไปเป็นมาตรฐานให้กีฬาไทย สตีฟเคอร์เนี่ยอยู่ในทีมชุดที่คว้าสามแชมป์ภาคสองฮะสมัยเป็นผู้เล่นเนี่ยจัดไปห้าแชมป์และปัจจุบันเป็นโค้ชของ Golden State ก็จัดไปอีกสี่รวมเก้านะครับมากกว่าจอร์แดนสี่ฮะ เคยพูดถึงจอร์แดนว่าเขาเป็นนักสู้แต่เขาชอบข่มชอบรังแกคนอ่อนแอกว่าขนาดตอนที่เคอร์เป็นตัวสำรองเนี่ย วันไหนจอร์แดนอารมณ์ไม่ดีซ้อมแล้วไม่ถูกใจจอร์แดนชกสตีฟเคอร์คาสนามมาแล้วนะครับดังนั้นเคอร์นี่เป็นคนที่กล้ามากเขาบอกว่าต่อให้ผมไม่ดังเท่าคุณแต่เราเป็นคนเท่ากันฉะนั้นเนี่ยจอร์แดนต้องมาขอโทษเขาเลยสตีฟเคอร์รู้เรื่องเหตุการณ์โห่นี้แล้วก็สัมภาษณ์กับสื่อแถลงข่าวเลยว่าผมเห็นใจคุณเตลมากแล้วก็ครอบครัวของคุณคราวส์มากคนที่โห่ควรจะละอายใจแม้จะไม่ได้โห่กันทั้งสนามแต่มันดังพอที่ได้ยินชัดมันไร้กาลเทศะเราจะชอบหรือไม่ชอบคุณคราวส์แต่งานนี้มันคืองานเฉลิมฉลองความสำเร็จของทีมซึ่งคุณคราวส์ก็มีส่วนสร้างทีมนั้นเป็นผู้บริหารของชุดนั้นมันควรจะมีแต่ความสุขเต็มไปด้วยความรักแฟนที่โห่คุณคือความน่าอับอาย ส่วนนักพากย์ของทีมชิคาโก้นี่ พูดกลางรายการเลยฮะว่า สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคิดได้ยังไงคุณไปโห่แม่ม่าย ที่มาเป็นตัวแทนของคู่ชีวิตเธอต้องเสียน้ำตาในงานที่มันควรจะเป็นงานที่มีแต่ความสุขนี่คือแฟนที่เถื่อนมันน่าอายที่เมืองชิคาโก้มีแฟนแบบนี้ จริงอยู่คุณคราวส์ เป็นผู้บริหารไม่ได้ลงเล่นแต่เขามีส่วนร่วมในการสร้างทีมที่ชนะถึงหกแชมป์ ซึ่งหกแชมป์นี่มันเยอะมากนะมากที่สุดใน เอ็น บี เอ อันดับที่สี่ มีถึงสิบทีมได้แชมป์แค่ครั้งเดียวและฟังข้อมูลต่อไปแล้วคุณจะตกใจมีอีกสิบสองทีมที่ไม่เคยได้แชมป์เลยซึ่ง จากสิบสองทีมเนี้ย เจ็ดทีมเคยเข้ารอบชิงแต่โนแชมป์ส่วนอีกห้ายังไม่เคยเข้ารอบชิงซะด้วยซ้ำถ้าคุณบอกว่า นักกีฬาดีอย่างเดียวเป็นแชมป์โลกนี้ก็ไม่ต้องมีโค้ชด้วย